เร่งเร่งเร่ง ไปเด้อบาด แต่พ่อใหญ่ข้อยอยู่ไสพ่อใหญ่ข้อยฮอดไสแล้ว อันนี้น้ำปลาเลย
ไปไปแล้ว
นี่ซอสเลย อันนี้หยัง อันน้ำส้มเลย
มีพริก
มีอะไรเลย
โอ้ปูปลาเนาะเจ้าเนาะ
แม่น ฮอดไสแล้ววะ
ปลา
กลับจักโมงเมื่อวาน
ฮะ
กลับตอนไหน เจ้าสัวมาบ่น้อบัด
หึ
เจ้าสัว
เห็นแต่ตัวแลนยามแรงอยู่ว่า
บ่ได้ชวนเจ้าสัวเลยวะ
ลงเข้าไปในหม้อมาสอบเพชรรถแบบติด
เด้ หลงเข้าไปในมอ ข้อยเห็นมอดินแดงข้อยก็ อันนี้แล้ว
บ่สิไปส่งบขสสามกะ โอ้รถก็ติด
อืม
บ่ไปดอก
อืม
ไปลองไอ้โอโกฟูกัน มาตรฐาน
<laughs> กระจู้
ครึ่งชั่วโมงเป๊ะ บ่ได้เอาดอก
เฮ้ยก็สิมีเวลาว่างละมั้งบ่ <laughs> บ่ว่างบ่ไปดอก ลองเบิ่งซื่อซื่อเด้
ตอนร้านซูชิบ่นี่ก็เลยไปบอกออเดอร์ร้านซูชิเขาเลย
อืม YouTube หนึ่งหนึ่งพัน subscribe แล้ว เหลือเหลือเก็บเวลา
ช่อง YouTube ความมันดิ
ลง YouTube อะ
ฮะ
คลิปเดียวลงลงลงสามอันเลยลงสามแอปเลย
TikTok พร้อมบ่
TikTok ครับ
โอ้สะพานเนี่ย ฮะ หลักแสนเลยวะ
เวลาเพิ่งได้สี่ร้อยกว่าชั่วโมง
คือบ่เคยเห็นไลฟ์ TikTok
เขาก็มา โอ้มีแฮงเดียว ยันยายป้อมมื้อนี้มันปิดมือเลยเป็นอันนี้หน่อย
มันนี่ก็ออกเศร้ากัน
ฮะ
มันก็ออกเศร้า
ตื่นเช้า มันหนาว
โอ้ยหาเบอร์บ่คืน
<laughs> ไม่ได้บินออกมาเลยเว้ย
วิ่งลายอะไรนี่นี่นั่งปัดเด่นมัน แต่ไปรับไกลแต่สองโล
บ้าน
สองโลสามโล บ่ต่ำกว่าสองโลครึ่งไป
ไม่ได้บ้านเอื้อออกมาเลย
จากน้องโจทย์แล่นเป็นลาบันเรือ ก็ได้เนาะเพราะมันเข้าเมืองบ่
แม่นมันเข้าเมือง
งานไหนพ่อเข้าเมืองแน่เลยก็เอาอยู่
ระวังมันโฟ้งใส่
เข้าห้องน้ำหรือเปล่าคะ ห้องน้ำอยู่ในบ้านค่ะ ทะลุแมวซ้ายมือเลยนะคะ
เงียบเงียบขึ้นได้กี่ปีก็เป็น
แต่ว่า ที่ แล้วมันหาชุดอะมันหนาวไงเขาก็แบบเกรงใจอย่างเงี้ย เขาก็เลยถามว่า
โอ้แสดงมันนี่ออกมาแต่เช้า ต่ำกว่าสิบสามงาน
มื้อนี้สิบห้า วันที่เจ็ด